ก่อนที่ผมจะแกะกล่องรองเท้าวิ่งคู่ใหม่จากค่าย Skechers ที่อยู่ในกล่องใบนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆลืมความรู้สึกเดิมๆเกี่ยวกับโฟม Hyperburst ออกไปให้หมดก่อนนะครับ ก็เพราะว่าในครั้งนี้ Skechers มาพร้อมกับโฟมสูตรใหม่ที่มีชื่อว่า HyperBurstIce ที่ให้ความรู้สึกนุ่มสบายเท้าและให้การตอบสนองที่ดีกว่าเดิม เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องรองเท้าวิ่งคู่แรกกันก่อนเลยนะครับกับ SkechersGoRunRide11 ไปชมตัวอย่างกันสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยกลับมาแกะกล่องชมรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพร้อมๆกันครับ SkechersGoRunRide11 หรือเรียกกันง่ายๆว่า Ride11 มาพร้อมกับโฟมสูตรใหม่ที่มีชื่อว่า HyperBurstIce และยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีต่างๆอีกมากมาย ที่จะมาเปลี่ยนความรู้สึกที่คุ้นเคยของรองเท้าวิ่งตระกูล Go Run Ride จากรุ่นที่ผ่านมาให้แตกต่างไปจากเดิมนั่นก็คือ จะให้ความรู้สึกนุ่มสบายเท้ามากขึ้น และก็ยังให้การตอบสนองที่ดีขึ้นอีกด้วย พูดมาสักขนาดนี้อยากจะเห็นตัวจริงกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Skechers Thailand ที่ได้ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้แกะกล่องรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ โอเคครับ ได้เวลาแกะกล่องกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะแกะกล่องเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องของราคากันก่อนเลยนะครับ ก็เพราะว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยเขาอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เป็น 4,990 บาท แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ได้เวลาแกะกล่องกันแล้วนะครับ ก็แกะกล่องกันเลยนะครับ <laughs> ก็นี่กล่องข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีกระดาษห่อแบบนี้เลยนะครับ สีด้านเหมือนเดิมและข้างในนี่เห็นไหมครับ รองเท้า โอ้โห สวยมากๆเลยนี่ ตัวจริงนะครับของ SkechersGoRunRide11 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมรองเท้าวิ่งคู่นี้กันแบบเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็คือ SkechersGoRunRide11 หรือ Ride11 นะครับ มาพร้อมกับสีฟ้าที่แบบไล่เฉดสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันแบบรอบทิศทางนะครับ ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากข้างเท้าด้านนอกครับ ด้านหน้า ข้างเท้าด้านใน ด้านหลัง มาดูในส่วนของด้านบนกันบ้าง แล้วก็ พื้นเอาโซมาพร้อมกับลายใหม่อีกแล้วนะครับ โอ้โห ครั้งนี้การออกแบบถือว่าลงตัวนะครับ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยได้รีวิวรองเท้าตระกูลนี้นะครับ Go Run Ride เนี่ยตั้งแต่รุ่นที่ 9 นะครับ แล้วก็ข้ามมาสู่รุ่นที่ 11 เลยนะครับ แล้วรุ่น 10 หายไปไหนล่ะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เคยคุยกับทาง Skechers Thailand แล้วนะครับ ตอนนั้นผมก็ถามว่า เนี่ย Go Run Ride เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆเลย น่าจะส่งรุ่น 10 มาให้ผมได้รีวิวต่อนะครับ ทาง Skechers Thailand บอกว่า รอรุ่น 11 เลยครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็รอมานะ แล้วก็สุดท้ายมารู้ความจริงนะครับ เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ เปลี่ยนโฟมสูตรใหม่นะครับ เป็น HyperBurstIce นะครับนะลองดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ โฟมด้านนอกมันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะ แต่ด้านในมันมีแบบ สีเขียวแบบเรืองแสงออกมาด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ถึงประสิทธิภาพของโฟมตัวนี้กันนะครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะเขายังแบบใส่เทคโนโลยีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เลยทำให้รองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยประสิทธิภาพดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับ จากที่เคยเป็นรองเท้าวิ่งที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกหัดวิ่งนะ อาจจะวิ่งได้ไม่ไกลมากนะครับ อาจจะวันละประมาณ 5 กิโลเมตรเต็มที่ก็ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ แต่รองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยสามารถไปได้ไกลมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าผมมองด้วยตานะ แล้วก็การสัมผัสแบบนี้ ผมว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้ ไปได้เต็มที่นะ ระยะฮาล์ฟมาราธอนได้สบายๆเลยนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมรองเท้าวิ่งคู่นี้ถึงได้ปรับราคาใหม่นะครับ ก็เพราะว่าเขาก็ได้อัปเกรดตัวเขาเองด้วยนะครับ ให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสเปคของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันนะครับ ว่าจะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ SkechersGoRunRide11 มีน้ำหนัก 281 กรัม เมื่อเปรียบเทียบกับไซส์ 9 US มาพร้อมกับ drop 6 โดยมีความสูงของส้นเท้า 38 มิลลิเมตร และความสูงของหน้าเท้า 32 มิลลิเมตร Upper เป็น Engineer Mesh เสริมแถบยาง PU เพิ่มความแข็งแรง ส่วนด้านในจะมีการบุนวมบางๆ เพื่อให้ผิวสัมผัสภายในมีความนุ่มนวลมากขึ้น ในส่วนของ heel ครับ มีการบุนวมหนาพอใช้ได้เลยนะครับ และ heel counter ก็ถือว่าแข็งแรงด้วยนะครับ ส่วนลิ้นรองเท้าก็หนานุ่มเช่นกันนะครับ สามารถสัมผัสถึงความนุ่มได้นะครับ กดได้แบบนุ่มสบายมากๆเลย แล้วก็เชือกรองเท้านะ เป็นเชือกเส้นแบนนะครับ อาจจะดูสั้นไปสักนิดนึงนะเนี่ยแค่นี้เองนะครับ แต่ในเรื่องของความยืดหยุ่น โอ้ถือว่ายืดหยุ่นดีมากๆเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของแผ่น insole ด้านในกันบ้างนะครับ นี่แผ่น insole ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ โหหนาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่มีลวดลายด้วยนะ ช่วงหลังเนี่ยออกแบบแผ่น insole ได้สวยมากๆนะครับสำหรับ Skechers นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับ มีการบุ เขาเรียกว่ามันเป็นโฟมอีกชั้นหนึ่งนะครับ กดเข้าไปเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะครับ Midsole เป็นโฟมสูตรใหม่ที่มีชื่อว่า HyperBurstIce ให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายกว่าเดิม ตอนนี้ผมลองบีบโฟม HyperBurstIce นะครับ สามารถสัมผัสถึงความนุ่มได้แบบชัดเจนมากๆนะครับ จริงๆเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ของความแน่นผสมอยู่ด้วยนะ แต่แบบว่าอาจจะลดเปอร์เซ็นต์ลงไปนะครับ เอาจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนะ แล้วก็มีการคืนตัวได้ดีขึ้นด้วย และ outsole ประกบด้วยยาง Goodyear Performance ลายใหม่ เพื่อเน้นในเรื่องของการยึดเกาะที่ดีขึ้น ดอกยางลายใหม่เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการยึดเกาะเลยนะครับ แบบเน้นในเรื่องของการตะกุยด้วยนะ แล้วก็ พอลองกดดูแล้วเนี่ยยางค่อนข้างมีความหนาแล้วก็มีความแน่นอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในเรื่องของการยึดเกาะในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเขาจัดเต็มมากๆสำหรับ Goodyear Performance นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรื่องของสเปคจบลงไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาต่อด้วยในเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับ SkechersGoRunRide11 เรามาเริ่มต้นกันด้วยโฟมสูตรใหม่ที่มีชื่อว่า HyperBurstIce ซึ่งเป็นวัสดุ EVA ที่ผ่านกรรมวิธีที่เรียกว่า Super Critical จะมีความหนาแน่นถึง 2 ระดับนั่นก็คือชั้นนอกจะให้ความรู้สึก firm แน่น ส่วนชั้นในจะให้ความรู้สึกนุ่มสบาย ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าสีของโฟม HyperBurstIce เนี่ยมันเหมือนมี 2 สีนะครับ ก็จะเห็นสีขาวแล้วก็จะมีสีเขียวข้างในนะครับ เหมือนเรืองแสงออกมานะครับ ซึ่งโฟมทั้ง 2 ชั้นนี้จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับ โดยโฟมชั้นนอกที่เป็นสีขาวเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ firm ที่แน่นกว่านะครับ เหมือนเป็นกระบะนะครับ เพื่อที่จะรองรับในส่วนของโฟมชั้นในที่เป็นสีเขียวเนี่ย ซึ่งจะให้ความนุ่มสบายกว่านะครับ ก็จะได้ทั้ง2ความรู้สึกเลยนะครับ เวลาเราลองสวมใส่เนี่ยก็จะสัมผัสถึงความนุ่มสบายเท้า แล้วก็สามารถที่จะเน้นในเรื่องของความมั่นคงนะครับ ก็เพราะว่าในส่วนของโฟมชั้นนอกเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นโครง support นะเป็นกระบะไว้ให้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สูญเสียในเรื่องของการตอบสนองด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าครั้งนี้เนี่ยเขาสามารถต่อยอดไอเดียทางความคิดเกี่ยวกับการจูนโฟม HyperBurstIce ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เทคโนโลยีต่อมาก็คือ Carbon Infused 4 Foot H Plate เป็นแผ่นคาร์บอนผสม 2 ชิ้นที่วางคู่กันเป็นรูปตัว H จะช่วยเพิ่มแรงดีดให้กับปลายเท้า สะท้อนแรงได้ดีขึ้น ในครั้งก่อนนะครับทาง Skechers จะใส่แผ่นคาร์บอน Infused เฉพาะรองเท้าวิ่งที่เน้นในเรื่องของการทำความเร็ว หรือไม่ก็จะเป็นรองเท้าวิ่งที่เน้นในเรื่องของการวิ่งในระยะไกลนะครับ แต่มาในครั้งนี้นะครับทาง Skechers จะใส่ Carbon Infused เนี่ยให้กับรองเท้าทุกๆรุ่นเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานของ Skechers ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อด้วยเทคโนโลยี Arch Fit แผ่น insole ที่ช่วยรองรับอุ้งเท้าเพิ่มความสมดุลให้ดีขึ้น และเทคโนโลยี Hyper Arch พื้นรองเท้าทรงโค้งที่จะช่วยให้การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเป็นไปอย่างราบรื่น ปิดท้ายด้วย Goodyear Performance ยางคุณภาพที่เน้นในเรื่องของการยึดเกาะ และมีความทนทานสูง เรื่องของเทคโนโลยีจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาต่อด้วยในเรื่องของการออกแบบกันบ้างนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมต้องชื่นชมทาง Skechers เลยนะครับ ที่เขาเลือกสีเปิดตัวเป็นสีนี้เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ดูการไล่เฉดนะครับ ตั้งแต่สีฟ้าแบบสีแบบสว่างๆนะครับ ก็ไล่เฉดไปจนถึงสีเป็นกรมท่านะครับ รวมถึงในส่วนของสีโฟม midsole เนี่ยที่มันมีสีเขียวแบบว่าเรืองแสงออกมา มันดูสวยงามอ่ะแบบเป็นอะไรที่ครั้งนี้ Skechers ทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบมากเลยนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า Skechers ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ ลวดลายต่างๆ รายละเอียดต่างๆเนี่ยทำออกมาสวยงามมากๆเลยนะครับ รวมถึงงานประกอบด้วย โอ้อะไรมันจะลงตัวได้หมดเลยนะครับสำหรับ Skechers Go Run Ride 11 หรือ Ride 11 นี้นะครับ ก็ ครั้งนี้ก็ชมมาสักขนาดนี้นะครับ ถ้าจะให้คะแนน 10 คะแนนก็เอาไปเลยครับ เต็ม 10 นะครับโอ้โหครั้งนี้แบบให้จริงๆเลยนะสำหรับ Skechers นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ และคราวนี้เราไปต่อในเรื่องของความรู้สึกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ครั้งแรกนะครับ ว่าจะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ไปลองกันเลยครับ อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆไปนะครับว่าให้ลืมความเป็น Hyperburst แบบเดิมๆออกไปให้หมดเลยนะครับก็เพราะว่า HyperBurstIce เนี่ยจะให้ความรู้สึกนุ่มสบายเท้ามากๆเลยนะครับคือถ้าใครบอกว่ารองเท้าวิ่งที่นุ่มที่สุดก็คือแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรอย่างนี้นะผมว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีรองเท้าวิ่งคู่นี้แหละที่ทุกคนจะนึกถึงความนุ่มของรองเท้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับคือติดโผแน่ๆเลยนะครับสำหรับความนุ่มของรองเท้าคู่นี้คือความรู้สึกที่ผมแบบได้ลองสวมใส่อะ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมได้เหยียบ ก้อนเจลอะไรบางอย่างที่มันนุ่มๆอ่ะ แต่แบบมันไม่ได้ยวบนะ มันนุ่มสบายเท้ามากๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมา ขยายความให้เพื่อนๆฟังดีกว่านะครับ ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้ให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างในการสวมใส่ครั้งแรกนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการสวมใส่ครั้งแรกกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่สวมใส่ได้ง่าย สอดเท้าเข้าไปได้ง่าย แต่อาจจะติดอยู่เรื่องเดียวก็คือในเรื่องของเชือกรองเท้าที่ค่อนข้างสั้นไปนิดนึง ความรู้สึกภายในถือว่าให้ความกระชับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อเท้านะครับ หลังเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกกำลังดี อาจจะมีส่วนของปลายเท้าบ้างนะครับ ที่ค่อนข้างมีความเรียวแคบ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดจนเกินไป มาพูดถึงวิธีการเลือกไซส์กันบ้างนะครับ ซึ่งง่ายนิดเดียวครับ เนื่องจากว่ารองเท้าวิ่งจากค่าย Skechers ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปลายเท้าที่ค่อนข้างเรียวแคบนะครับ จะแหลมๆแบบนี้นะครับ แต่สำหรับคนเอเชียอย่างเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเท้าค่อนข้างที่จะบานนะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มไซส์นะครับ เริ่มต้นจากการเพิ่มไซส์ครึ่งเบอร์นะครับ ก็จะสามารถสวมใส่ได้แล้วนะครับ ในส่วนของความนุ่มของตัวโฟม HyperBurst Ice เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายมากๆ แต่ไม่ได้นุ่มเฉพาะในส่วนของโฟม HyperBurst Ice เพียงอย่างเดียวนะครับ เราสามารถสัมผัสถึงความนุ่มของแผ่น insole ควบคู่ไปพร้อมๆกันด้วย มาต่อด้วยการทดสอบประสิทธิภาพด้วยการกระโดดและการดิวกันบ้างนะครับ เราจะสัมผัสถึงความนุ่มสบายของโฟม HyperBurst Ice ได้อีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็เพราะว่าโฟม HyperBurst Ice จะช่วยรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี และในส่วนของหน้าเท้าเนี่ยมีการเสริมแผ่น carbon infuse เข้าไปนะครับ ก็จะเพิ่มความเด้งส่งได้ดีขึ้นอีกด้วย ทดสอบอยู่ในห้องเนี่ยผมว่ายังไม่สะใจนะครับ ผมว่าลองไปทดสอบข้างนอกกันดีกว่านะครับ ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะให้ความรู้สึกนุ่มเด้งมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่สวนรถไฟแล้วนะครับ เดินมาจากเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ใช้ระยะทางเกือบ 1 กิโลด้วยกันนะครับ ก็นวดนวดมานะ แต่จริงๆไม่ต้องนวดก็ได้เพราะว่าโฟม HyperBurst Ice ของ Ride11 เนี่ยมันนุ่มอยู่แล้วนะครับ สวมใส่เดินตั้งแต่ออกจากบ้านนะครับ ขึ้นรถแล้วก็เมื่อกี้แวะหาอะไรกินนิดนึง แล้วก็มาเดิน ถึงสวนรถไฟเนี่ยแบบนุ่มสบายเท้ามากๆเลยนะครับ ก็ความรู้สึกที่สัมผัสได้จากโฟม HyperBurst Ice เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ ความนุ่มแต่ไม่ยวบ แล้วก็สัมผัสถึงความแน่นแต่ไม่แข็ง แล้วก็มีความหนาด้วยนะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาเพิ่ม stack ให้หนาขึ้นกว่ารุ่นก่อน แล้วก็ภายในรองเท้าเนี่ยเขามีการบุโฟมขึ้นมาอีก แล้วก็มีแผ่น insole ที่มันหนาขึ้นมาอีกเนี่ยมันทำให้เวลาเราสวมใส่รองเท้าคู่นี้เรารู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะสูงกว่ารุ่นที่ผ่านมานะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นก็คือเทคโนโลยี Arc Fit นะครับก็คือแผ่น insole ที่เขาเสริมความโค้งตรงบริเวณอุ้งเท้าด้านในเนี่ยเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการประคองเท้าสำหรับคนที่มีภาวะเท้าล้มนะครับซึ่ง เทคโนโลยีนี้ได้นำมาใช้กับรองเท้า Skechers มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ในช่วงแรกเนี่ย อาจจะมีปัญหานิดนึงในส่วนของโครงสร้างของแผ่น insole ก็คือว่ามันจะมีความนูนตรงบริเวณอุ้งเท้าด้านในเนี่ยเยอะจนเกินไปทำให้คนที่ได้ลองสวมใส่ครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะดันอุ้งเท้าเยอะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับมาในปีนี้เนี่ยทาง Skechers เขาได้ปรับความโค้งในส่วนของแผ่น insole ตรงบริเวณอุ้งเท้าด้านในใหม่ให้มันมีความโค้งที่ลดลงนะครับแต่ไม่ได้เสียโครงสร้างนะครับก็ยังสามารถสวมใส่ได้นะครับแล้วก็สวมใส่แล้วรู้สึกสบายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับดังนั้นคนที่มีภาวะเท้าล้มวางใจได้นะครับก็สามารถสวมใส่ Ride11 คู่นี้ได้เช่นกันโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เวลาที่เราจะไปทดสอบวิ่งกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับว่าจะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ก็ไป FirstRun มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ SkechersGoRunRide11 หรือ Ride11 นะครับ ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ไปในทางที่ดีมากๆนะครับ เมื่อกี้ลองวิ่ง 1 รอบสวนรถไฟนะครับ ประมาณ 2 กิโลครึ่ง แล้วก็ มาทดสอบความเร็วนะครับ อีกประมาณครึ่งกิโลนะก็ ราวๆ 3 กิโลเมตรด้วยกันนะ เพราะว่าวันนี้วิ่งเยอะไม่ได้ ฝนกำลังจะตกนะครับ ก็ สิ่งที่ชื่นชอบสำหรับรองเท้าคู่นี้ก็คือเรื่องของความนุ่มสบายเลยนะครับ เป็นรองเท้าที่ให้ความนุ่มสบายมากๆ ถ้าใครที่เคยใส่ Ride รุ่นอื่นนะครับ รุ่น 9 หรือรุ่น 10 เนี่ย บอกได้เลยว่าคู่นี้แตกต่างนะครับ คู่นี้นุ่มกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของความเด้งนะเด้งส่งได้ดีนะครับ อันนี้กล้าพูดเลยว่าเด้งส่งได้ดี แต่ไม่ได้เด้งเยอะอะไรมากมายนะครับ แต่พอที่จะสามารถวิ่งทำความเร็วได้สนุกสนานด้วยนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งตระกูล Go Run Ride เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับการใช้ในการออกกำลังกายทุกๆวันนะครับ อาจจะใช้สำหรับการวิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ย pace ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะประมาณ pace 6 pace 7 pace 8นะครับแต่พอรุ่นนี้นะครับรุ่น 11 เนี่ยมีการเสริมแผ่น carbon infuse เข้าไปเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะใช้สำหรับทำความเร็วได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลองไปทำความเร็วดูแล้วนะครับ ประมาณ pace 4ก็ยังสามารถวิ่งได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้สามารถวิ่งได้ในระยะที่ไกลขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ผมมองว่าน่าจะวิ่งวันละ 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตรเนี่ยมันก็สูงสุดสำหรับรองเท้าวิ่งแนวนี้อยู่แล้วนะ แต่พอได้ลอง Ride 11 ดูเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าเขาสามารถไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะครับ สามารถไปเต็ม max สุดเนี่ยก็น่าจะประมาณ 21 กิโลเมตร สามารถไปได้นะ ก็ต้องลองเอาไปทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะติดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการยึดเกาะนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงเช้าเนี่ยมีฝนตก แล้วก็ผมลองทำความเร็วดูแล้ว ปรากฏว่าก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการยึดเกาะบนพื้นผิวที่มีความเปียกชื้นนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่จะนำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปใช้ลงทำการแข่งขันหรือทำความเร็วเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาการลื่นที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นผิวที่แห้งแบบนี้นะ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ยึดเกาะได้ดีเหมือนเดิม ส่วนเรื่องของการระบายอากาศนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยเขามี upper ที่ หนากว่ารุ่นที่ผ่านมา ก็อาจจะอมความร้อนอยู่บ้างนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า ด้านในของผ้า upper เนี่ยเขามีการเหมือนบุผ้านวมบางๆไว้ มันก็ทำให้เขาเรียกว่ามันไม่ได้เกิดการเสียดสีมากจนเกินไป เหมือนกับรุ่น 9 ที่ผมเคยใส่เนี่ยรุ่น 9 เนี่ยผมรู้สึกว่า upper บางก็จริง แต่ด้วยลักษณะการทอของเนื้อผ้าเนี่ยมันมี texture เยอะไปหน่อย มันทำให้เกิดอาการเสียดสี แล้วก็เกิดอาการนิ้วพอง แต่สำหรับคู่นี้เนี่ยด้านในค่อนข้างที่จะเนียนกว่า เพียงแค่ว่าเขามีความหนา มันก็อาจจะอมความร้อนอยู่บ้าง แต่ผมคิดว่า เรื่องของอาการเสียดสีจนทำให้เกิดอาการนิ้วพองที่ผมเคยเจอเนี่ยไม่น่าจะเกิดสำหรับรุ่น 11 โอเคครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดของการ First Run ในครั้งนี้นะครับตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการแกะกล่องรีวิวรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับกับ SkechersGoRunRide11 หรือ Ride11 นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่เหมาะสำหรับนักวิ่งทั่วไปได้เลยนะตั้งแต่นักวิ่งที่เพิ่งเริ่มฝึกวิ่งนะครับรวมถึงคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการวิ่งแล้วนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็วิ่งมาหลายปีแล้วนะพอได้มาลองสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้โอ้โหติดใจมากๆนะครับมีทั้งความนุ่มความเด้งนะครับสามารถที่จะนำไปสวมใส่ซ้อมก็ได้แล้วก็สามารถที่จะนำไปแข่งก็ได้ด้วยนะเดี๋ยว งานวิ่งต่อไปเนี่ยผมจะนำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปลงแข่งนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะให้ความรู้สึกสบายเท้ามากน้อยแค่ไหนนะครับก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของราคาของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับราคา 4,990 บาทเพื่อนๆสามารถหาซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้ทางร้าน Skechers ทุกสาขาและสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ที่ www.skechers.co.th ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถเลือกซื้อจับจองเป็นเจ้าของรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับและเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่เป็นรองเท้าวิ่งคู่แรกที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้นะครับยังมีรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งซึ่งจะวางจำหน่ายพร้อมกันด้วยนะครับแต่ในครั้งนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมแบบเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันในสัปดาห์ต่อไปนะครับในปีนี้เขาก้าวสู่รุ่นที่ 6 แล้วนะครับซึ่งครั้งหนึ่งผมก็เคยรีวิวรองเท้าวิ่งรุ่นนี้มาแล้วด้วยนะครับก็เรามา ดูพร้อมๆกันเลยนะครับกับ SkechersGoRun Maxroad6 นะครับโอ้โหครั้งนี้นะครับนี่มาแบบโฟมหนาแบบนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูแบบรอบทิศทางกันก่อนเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างนะครับโอ้โหสีแบบเหลืองมะนาวแบบว่า สวยงามมากๆเลยโอ้โห และครั้งนี้นะครับเขามาพร้อมกับโฟมที่หนามากๆนะครับนั่นก็หมายความว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้สามารถที่จะวิ่งในระยะไกลได้อย่างสบายมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะนำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปใช้ในการแข่งขันได้นะครับเน้นในเรื่องของการ support นะครับก็สามารถวิ่งได้ในระยะ half marathon นะครับก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะครับหรือว่าจะใช้สำหรับในการสวมใส่วิ่งซ้อมยาวได้นะครับแล้วก็ค่อยไปใช้ Speed Beast นะครับในการแข่งขันมาราธอนนะครับคู่นี้ใช้สำหรับซ้อมนะครับแล้วก็ Speed Beast ใช้สำหรับแข่งนะครับหรืออยากจะซื้อรองเท้าวิ่งทั้ง2คู่นี้เลยก็ได้นะครับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับเปิดตัวด้วยราคา 5,490 บาทนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยมาชมคลิปแกะกล่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Skechers GO Run Maxroad6 นะครับ แล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Skechers Thailand นะครับที่ได้ส่งรองเท้าวิ่งทั้ง 2 คู่นี้มาให้ผมได้แกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วละครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไป ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใคร และในสัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ กับการแกะกล่องรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ กับ Skechers GO Run Maxroad6 นะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ